นับตั้งแต่ ได้พระราชทานเพลิงสรีระสังขารของหลวงพ่อสุดใจ เสร็จรุ่ล่วงไปก็ผ่านมาตั้งหลายวันแล้ว ก็เลยได้ปรึกษาหารือกับหมู่คณะสงฆ์ ว่าเมื่อครั้งคราวที่ ได้ถวายเพลิงสรีระสังขารขององค์ หลวงตา ด้วยความเมตตาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตา ท่านได้เขียนพินัยกรรมสั่งไว้ว่าเงินที่ปัจจัยที่เกิดขึ้นมาจากการตั้งสรีระสังขารขององค์ท่านนั้น ให้ เข้าไปช่วยชาติเข้าโครงการช่วยชาติหมดเพราะในยุคในครั้งนั้น ก็เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วว่า ฟองสบู่แตก บ้านเรากำลังเดือดเนื้อร้อนใจกันเรื่องภาวะเศรษฐกิจ จนระบบการเงินจะล้มละลายเอาได้ ก็ได้รับความเมตตาของหลวงตานี่แหละที่ท่านระดมทุน ในการหาทองคำเข้าช่วยชาติด้วยการเข้าสู่คลังหลวง จนทำให้คลังหลวงของเราฟื้น ตื่นขึ้นมาได้ และด้วยเมตตาขององค์ท่าน ท่านก็ได้เขียนพินัยกรรมสั่งเสียไว้ในวาระสุดท้ายขององค์ท่านเองว่า ปัจจัยทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาใน การงานสรีระสังขารขององค์ท่านนั้นไม่ให้เอาไปใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ให้เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นทองคำเข้าสู่คลังหลวงหมด พวกเราซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ในครั้งนั้นที่จัดงานอยู่ ก็การจัดงานนั้นก็ต้อง มีทุนอยู่เช่นกันพวกเราก็ลงขันกันในหมู่คณะสงฆ์เราต่างองค์ต่างลงขันกัน จนกระทั่งกระแสข่าวที่พระเราลงขันกัน ทราบออกไปถึงในหมู่ศรัทธาญาติโยมเขาก็ร่วมกันลงขันกัน ก็ได้มาเงินกองนั้นปัจจัยกองนั้นได้มาจัดงานของหลวงตาสมเกียรติขององค์หลวงตายิ่งใหญ่ดังที่พวกเราเห็นอยู่แล้วส่วนยังเหลืออยู่เราก็ไปจัดส่วนในการพิมพ์หนังสือขึ้นมา ซึ่งเป็นหนังสือหยดน้ำบนใบบัวที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้ว ตอนนี้มาถึงท่านอาจารย์สุดใจ ในครั้งนี้ เราก็เห็นควรว่า เมื่อท่านอาจารย์สุดใจยังดำรงขันอยู่ท่านก็มีเมตตาต่อ สังคมทั่วไป พอจะสงเคราะห์สังคมได้ท่านก็สงเคราะห์ไป จนในครั้งหลังสุดก่อนที่ท่านจะ ละสังขารไม่กี่วันก็เป็นช่วงโควิด ท่านก็ยังเมตตาไปสงเคราะห์ช่วย ทางโรงพยาบาลจุฬาเกี่ยวกับโรคโควิด 2 ล้านบาทดังที่พวกเราทราบกันอยู่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในการถวายเพลิงสรีระสังขารของ ท่านพระอาจารย์สุดใจปัจจัยทุกบาททุกสตางค์เนี่ยที่ไหลเข้ามาเนี่ย ก็เพื่อ องค์บูชาคุณองค์ หลวงพ่อสุดใจทั้งสิ้น ที่เราเปิดบัญชีเฉพาะการซึ่งจะปิดในเดือนนี้ ก็ได้ปัจจัยมาทั้งหมด ประมาณ20 ล้าน 20 ล้านเศษนิดหน่อย เศษคงจะประมาณสัก 500,000 แต่ 500,000 เนี่ยไม่เท่าไหร่ 500,000 ใช่ไหม2,500,000 20 ล้าน20 ล้าน5 แสน เราก็เลยมาพิจารณากันในหมู่คณะสงฆ์ได้มาประชุมพิจารณากันเอาก็เมื่อเงินทั้งหมดเนี่ยที่เข้ามาเพื่อองค์ หลวงพ่อสุดใจ เราก็จะใช้ในการสงเคราะห์สังคม ตามสภาพส่วนที่จำเป็นมากน้อยขนาดไหน เราก็จัดสรรแบ่งสรรปันส่วนไป ก็เลยได้ เป็นบัญชีขึ้นมา ในการที่ว่า ปัจจัยที่เข้ามา สู่ในงาน ถวายเพลิงสรีระสังขาร หลวงพ่อสุดใจ ทางคณะสงฆ์เราพิจารณาด้วยความรอบคอบดีแล้วว่า เราก็จะได้นำปัจจัยส่วนนี้ มาสงเคราะห์โลก เพื่อบูชาคุณของ องค์หลวงพ่อสุดใจ เราก็ได้จัดสรรปันส่วนออกไป ในตอนจัดงานนั้นน่ะ เราก็ได้ ใช้จ่ายไปในงานทั้งถวาย พระสงฆ์ที่เข้ามาในงาน แล้วก็ได้จัดสิ่งต่างๆอะไรต่ออะไร ก็ใช้ไปหมดประมาณ2 ล้านบาท นี่ก็2 ล้านบาทนะ แล้วก็คิดว่าแบ่งออกมา ร่วมสร้าง พิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์นี้2 ล้านบาท แล้วก็ มอบให้เป็นกองทุน มูลนิธิ วิทยุเสียงธรรม อีก2 ล้านบาท แล้วก็เข้าสู่คลังหลวง ธนาคารประเทศไทยที่องค์หลวงตาหาทองคำเข้าคลังหลวงนั้น2,500,000 บาท แล้วก็ มอบให้โรงพยาบาล ศิริราช เพื่อ ช่วยในเรื่องโควิด อีก2 ล้านบาทเพราะในครั้งที่องค์หลวงตาท่านป่วย ท่านก็ไปใช้บริการของโรงพยาบาลศิริราช แต่ตอนนี้ที่ผ่านมานี่เรายังไม่ได้ให้โรงพยาบาลศิริราชเลยส่วนโรงพยาบาลจุฬาและ ท่านสุดใจให้ไปแล้ว2 ล้านครั้งนี้เราก็เลยให้โรงพยาบาลจุฬาโรงพยาบาลศิริราช2 ล้านบาท แล้วโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ขอนแก่นซึ่งก็ได้เป็นผู้ชันสูตร สรีระสังขารของ อาจารย์สุดใจอันนี้เราก็สงเคราะห์ไป1 ล้านบาท โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ซึ่งก็เกี่ยวข้องกับวัดเรามาตลอด อันนี้ก็เห็นว่าขาดจำเป็นในเรื่องรถพยาบาล เราก็เลยมอบรถโรงพยาบาลคันหนึ่งซึ่งถามไปแล้วราคาประมาณ2,500,000 แล้วก็โรงพยาบาลกองบิน23อันนี้ก็ขาดเรื่องรถซึ่ง ทางกองบินนี้โรงพยาบาลนี้ก็มีอะไรต่ออะไรในวัดเขาก็มาช่วยอะไรต่ออะไรตลอดเวลา เราก็ช่วยไปในเรื่องรถพยาบาล1 คันก็2,500,000 บาท แล้วก็โรงเรียนบ้านตาด ท่านก็เขาก็อยากจะได้ รถ6 ล้อเพื่อใช้ในกิจการในโรงเรียน รับส่งนักเรียนบ้างอะไรต่ออะไรใช้ในโรงเรียนซึ่งยังไม่มีรถอันนี้ ต้องการรถ6 ล้อ เราก็เลยมอบรถ6 ล้อให้คันหนึ่ง ก็อยู่ในประมาณ1,700,000 บาท แล้วก็ พอเกิดเหตุการณ์ในวัดเราขึ้นมา ที่กุฏิอาจารย์สุดใจก็เป็นที่ทราบดีอยู่แล้ว ท่านผู้ว่าก็มากราบเรียนว่า จะขอ ตรวจ ระบบไฟฟ้าในวัดป่าบ้านตาดเนี่ย ตัวไหนที่ยังขาดตกบกพร่องตัวไหนก็จะดูบูรณะให้มันดีขึ้น เราก็เลยเจียดเงินกองนี้น่ะ ไว้ใช้จ่ายในการบูรณะ เปลี่ยนแปลงในระบบไฟ ของวัด ป่าบ้านตาดเราแห่งนี้2 ล้านบาท รวมแล้วทั้งหมดก็20,500,000 เศษนิดๆหน่อยๆ ก็เป็นอันว่ากองทุนนี้ ใช้จ่ายไป ในทางสงเคราะห์ เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะทั้งหมดเราไม่ได้เก็บไว้เลย ไม่ได้เก็บไว้เพียงแค่ว่าเก็บไว้เพื่อการบูรณะ ปรับปรุงระบบไฟฟ้า ของวัดเนี่ย2 ล้าน นอกนั้นเราใช้ไปในการสงเคราะห์ สังคมทั่วไปหมดสิ้น ก็ทั้งหมดรวมกันแล้วก็20,500,000 เศษนิดๆอันนี้ก็ขอประกาศให้ทราบกันด้วย เอาสาธุพร้อมกัน แล้วอีกอันหนึ่ง ก็ เมื่ออาตมาเข้ามารับภาระ ในการรักษา การเจ้าอาวาสแห่งนี้ ก็ผ่านมาก็หลายวันก็พยายามศึกษาพยายามพูดคุยสนทนา ทั้งในหมู่พระทั้งในหมู่คณะกรรมการ ถึงภาระหน้าที่การงาน ของวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้ มีอะไรบ้าง แล้วก็มีคณะกรรมการ ที่ดูแลแต่ละส่วนแต่ละส่วน อย่างไร ก็พยายามที่จะศึกษาสุดกำลังความสามารถพยายามฟังพยายามถามไถ่ ก็ประมวลลงแล้ว ก็มาประชุมคณะสงฆ์อีกเพราะเรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในที่นี่ ก็เป็นอำนาจหรือเป็น อำนาจหรือเป็นความเห็นหรือเป็นความชอบธรรมของคณะสงฆ์ที่นี่ จะต้องรวมกันมา พิจารณาแม้ในขณะที่องค์หลวงตาท่านยังอยู่ พอมีอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ย ที่ท่านบางสิ่งบางอย่างท่านไม่ได้ตัดสิน ด้วยองค์ท่านเองท่านก็จะมาถามคณะสงฆ์ เมื่อเวลาประชุม ท่านก็จะพูดถึงเรื่องนั้นนั้นให้คณะสงฆ์พิจารณาดู แล้วก็ลงความเห็นยังไงท่านก็ถามไปทีละองค์ทีละองค์ท่านอันนั้นว่าไงท่านนี้ว่าไงเห็นด้วยไหมอะไรต่ออะไรไปแบบนั้น เพราะฉะนั้นในครั้งนี้ก็เช่นกัน งานการทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นอยู่ในวัดในขณะนี้ ก็มีทั้งเจดีย์ มีทั้งวิทยุเสียงธรรม มีทั้งภาระหน้าที่ต่างๆในวัด แล้วก็ครั้งที่ท่านพระอาจารย์สุดใจอยู่ก็ได้ตั้งคณะกรรมการ แต่ละส่วนขึ้นมา ส่วนวิทยุเสียงธรรมนั้นมูลนิธิวิทยุเสียงธรรมนั้นนับตั้งแต่องค์ หลวงปู่บุญมี ท่านเป็นประธานมูลนิธิอันนี้ท่านมรณภาพลงอาตมาก็รับหน้าที่เป็นประธานมาตั้งแต่นั้นแต่พระอาจารย์สุดใจเนี่ยเป็นเลขา แต่ตอนนี้เมื่อมาประมวลแล้วว่าเมื่อท่านอาจารย์สุดใจอยู่เนี่ยงานการในวัดอะไรต่ออะไรเนี่ยก็มีคณะกรรมการมีระบบการจ่ายเงินอะไรต่ออะไร อาตมาก็มาพิจารณาดูแล้วว่า น่าจะ ให้แต่ละส่วนแต่ละส่วน ทำหน้าที่ของตน ที่อาตมาเข้ามาก็บอกว่าใครเคยทำหน้าที่อย่างไรให้ทำหน้าที่คงเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อยู่กับแต่ท่านอาจารย์สุดใจ ได้ทำกันอย่างไรให้ทำอย่างนั้น เป็นเพียงแค่อาตมาเนี่ยมายืนอยู่ในจุดแทนอาจารย์สุดใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครทำหน้าที่อะไรให้ทำ แล้วก็ได้มา สนทนากับหมู่เพื่อนมาประชุมกันพูดคุยกัน ว่า มันเป็นกลุ่มวิทยุกลุ่มเจดีย์แบบนี้กลุ่มวิทยุเสียงธรรมแบบนี้กลุ่มดูแลในวัดกิจการของวัดต่างๆแบบนี้ คือถ้าเราไม่แยกให้มันเด็ดขาดหรือมันชัดเจน การทำงานมันก็อาจจะก้าวก่าย ล้ำเส้นกันได้ ไอการก้าวก่ายการล้ำเส้นเนี่ยบางทีก็อาจจะทำให้เกิดความกระทบกัน ถ้าทุกคน อยู่ในรักษาอยู่ในหน้าที่ของตน ในความรับผิดชอบของตน ด้วยดีแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะราบรื่นอย่างยิ่งเลยเหมือนกับร่างกายสังขารของพวกเรานั่นน่ะนับตั้งแต่ศีรษะลงไปถึงปลายเท้าปลายเท้ามาถึงศีรษะ อวัยวะของเราแต่ละส่วนแต่ละส่วนเขามีหน้าที่ แขนมือมีหน้าที่จับหยิบขามีหน้าที่พาเดินตามีหน้าที่พาดูหูมีหน้าที่พาฟังลิ้นมีหน้าที่ลิ้มรส เนี่ยแต่ละหน้าที่แต่ละส่วนแต่ละส่วนก็มีหน้าที่ของตน ก็ทำหน้าที่ของตนเองด้วยดีร่างกายของเราสมบูรณ์ที่สุดเลย แต่ถ้าไม่ทำหน้าที่ของตัวเองหรือทำหน้าที่ของตนเองไม่สมบูรณ์หรือก้าวก่ายเข้าไป มันก็ทำให้ร่างกายของเรารวนเล การทำงานทุกสิ่งทุกอย่างก็เช่นกัน ถ้าหากแต่ละคนมีหน้าที่อะไรอยู่ในระดับไหนก็ทำหน้าที่อยู่ในขอบเขตของตน ไม่ไปก้าวก่ายไม่ไปล้ำเส้นคนอื่นแล้ว การงานของพวกเรามันก็ราบเรียบราบรื่นไป ด้วยความพร้อมเพรียงสมัครสมานสามัคคีกลมเกลียวกันสวยงาม เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นเหตุนำมาซึ่งความอบอุ่นถึงความเจริญก้าวหน้าในวัดป่าบ้านตาดเราแห่งนี้ เป็นการทำบูชาคุณของ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์หลวงตา สานต่อปฏิปทาของท่านพระอาจารย์สุดใจ ให้ภาระหน้าที่ต่างๆทั้งหลายในวัดป่าบ้านตาดสำเร็จลุล่วงไปด้วยความเรียบร้อยสวยงาม ก็จะเป็นการเชิดชู หน้าตาหรือเกียรติยศ ของวัดป่าบ้านตาดของครูบาอาจารย์ อย่างดียิ่งแล้วก็จะเป็นสถานที่ที่เหมาะหรือ เป็นสัปปายะ ต่ออนุชนรุ่นหลังที่จะเข้ามาศึกษา หลักธรรม หรือปฏิปทาขององค์หลวงตา นำชีวิตขององค์หลวงตาไปเป็นแบบอย่าง แก้ไขชำระหรือดำเนินในชีวิตของเขา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นมาในวัดป่าบ้านตาดแห่งนี้ ก็ล้วนแต่ก่อเกิดเป็นประโยชน์ต่อผู้คนชาวพุทธทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็อยากให้ แต่ละท่านแต่ละคน ทำงาน ด้วยความศรัทธา ด้วยความเคารพ บูชา องค์หลวงตา ท่านพระอาจารย์สุดใจ จะเป็นบุญเป็นกุศลของพวกเราอย่างยิ่ง และผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสร้างความภูมิใจให้เกิดขึ้นต่อพวกเรา ตลอดไปอย่างแน่นอนเลยแม้พวกเราต่อไปละจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม แต่ลูกหลานของพวกเราก็ยังมี ลูกหลานของพวกเราก็จะภูมิใจมาพูดถึงสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในวัดป่าบ้านตาด เขาก็สามารถพูดจะอวดสังคมได้ไอ้นั่นเนี่ยพ่อของฉันแม่ของฉันได้ไปร่วมทำอย่างนั้นร่วมทำอย่างนี้เขาพูดได้อย่างอาถรรพ์ มีความภูมิใจอยู่ในสังคม ความภูมิใจนี้ก็เป็นความสุขอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาพิจารณาอย่างนี้แล้ว เราจึงอยากให้ทุกส่วนกรรมการทุกส่วนเนี่ย มีหน้าที่อยู่ในกลุ่มไหนอยู่ในส่วนไหน ให้พยายามทำอยู่ในหน้าที่ของตนเองสุดความสามารถ เพราะฉะนั้นก็เลยมาพิจารณา ไล่เลียง ถึงคณะกรรมการต่างๆแล้วก็ตั้งคณะกรรมการ ในหมู่สงฆ์ขึ้นมาเพื่อให้ไต่ตองตรวจตาดู ก่อนที่จะมาถึงอาตมา เพราะบางอย่างเนี่ย เมื่อมาถึงอาตมาเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่มีมูลค่ามาก เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังถ้าปล่อยให้อาตมาองค์เดียวมันก็อาจจะละหลวม ไม่เรียบร้อย พอหรือไม่ละเอียดพอ เพราะฉะนั้นก็ต้องมีกลุ่มที่จะต้องมาช่วยอาตมา ช่วยไต่ตองช่วยคัดกรอง ทั้งหมู่คณะกรรมการฆราวาส ทั้งหมู่คณะสงฆ์ จะต้องไต่ตองให้เรียบร้อยให้รอบคอบหรือให้ชัดเจน อย่าให้ส่วนใดขัดตกบกพร่อง เสียหาย เมื่อมั่นใจแล้วจึงเสนอมาที่อาตมา ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วงานการทุกสิ่งทุกอย่าง จะเรียบร้อยอย่างแน่นอนจะไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องเพราะฉะนั้นเท่าที่เรา ได้ปรึกษาหารือกันแล้ว ก็เลยมีออกประกาศของวัดป่า บ้านตาดขึ้นมา2 ฉบับ ก็อยากจะนิมนต์ให้ อาจารย์สุริยัน เป็นผู้อ่านประกาศอันนั้น นิมนต์นะ ประกาศนั้นอยู่ไหมนิมนต์มาที่นี่มานี่มานี่มาข้างหน้านี่ ให้มาอ่านประกาศให้ ศรัทธาญาติโยมได้ฟังหน่อย อ้าว จะนิมนต์ท่าน สุริยันได้อ่านประกาศทั้งสองฉบับที่อาตมาร่างขึ้นมาด้วยความเห็นที่ได้ปรึกษาหารือกับหมู่พร้อมแล้ว ก็เลยร่างเป็นประกาศของวัดป่าบ้านตาดขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนยึด เอาไปปฏิบัติตามนั้น